สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว CV Joint นะครับ หรือว่าเรียกว่า เราก็ชอบเรียกกันว่า Universal นะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้รถเนี่ยเลี้ยวได้เยอะนะครับ โดยที่มันไม่หลุดออกมานะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ย ยกตัวอย่างอย่าง คานรุ่นเก่าๆเนี่ยก็การเชื่อมต่อด้วยด้วย ด้วยแกนเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นการมันจะเป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกว่ากระดูกหมานะครับ คือมันมีลักษณะคล้ายๆกระดูกหมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเลี้ยวเยอะเนี่ยมันก็จะหลุดหลุดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็หลังๆเนี่ยก็พัฒนามาเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัว CV Joint เนี่ยหรือว่า Universal นะครับทำให้เลี้ยวได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นโลหะโลหะนะครับ โลหะ ตรงปลายนี้ก็จะมีเกลียวไว้ใส่ไขล้อเข้าไปนะครับ นี้รหัสก็คือ BRQ เจ็ดหกสามศูนย์หกสาม นะครับ ตำแหน่งที่ใช้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงปลายนี่ ก็นี่ก็หมุนได้นะครับ แล้วก็ทำให้รถเลี้ยวได้แคบนะครับ ตัวนี้เนี่ยติดมากับตัวคานนะครับ ตัวคาน ที อาร์ ซี ซึ่งใส่มากับรถ Land Rover ของ Team Raffee นะครับ Team Raffee ก็จะเป็นบริษัทลูกของ Boom Racing นะครับทำ อุปกรณ์เกี่ยวกับสเกลเนี่ย โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาสีแดงนะครับ ก็ชิ้นส่วนเฟืองทุกอย่างเนี่ยข้างในเป็นโลหะหมดนะครับ ก็ มันมีทั้งตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเสียเนี่ยก็มีทั้งตัวคานทั้งคานเลย มีลิงก์มีลิงก์อะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ หรือว่า อุปกรณ์อย่างอื่นดีหมดเนี่ยก็ยังมีตัวเปลือกตัวเรือนเขาเรียกตัวเรือนของตัวคานนะครับ นี่ที่มันติดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Universal เนี่ยก็จะทำให้รถเลี้ยวได้เยอะนะครับ โดยที่มันไม่หลุดออกจากเบ้านะครับ สลักไม่หลุดนะครับ ก็แต่ใช้ไปนานๆนะครับ แล้วก็เล่นก็อาจจะมีโอกาสที่จะชำรุดได้นะครับ ก็มีอะไหล่ไว้ให้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแชสซีเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ ของ Boom Racing นะครับไอ้ของ Team Raffee นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ บอกรหัสอีกที BRQ เจ็ดหกสามศูนย์หกสาม นะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเปลี่ยนหรือว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเราก็มีอะไหล่ครบถ้วนเลยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale thailand นะครับสำหรับท่านที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ก็ดูข้อมูลที่แปลเป็นภาษาไทยก็อยู่ในเว็บชื่อ RC Scale thailand นะครับ แล้วก็ถ้าชอบ ของแต่งอันไหนเนี่ยก็ไลน์มาถามได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอช ดี Alien นะครับ หรือว่าคุยกันใน Inbox ในข้อความในเพจนะครับ เพจก็ชื่อ RC Scale thailand นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ